New Altis โฉมใหม่คันนี้เลยค่ะ 1.6G ปี 2019 ค่ะ ค่าตัวเพียง 508,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทค่ะ เดี๋ยวนี้ตามน้องมาชมภายนอกและภายในของน้องคันนี้กันเลย สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องตองเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้จัดรถเข้าใหม่เลยนะคะ กับเก๋งขนาดกลางนะคะ กับโตโยต้าอัลติสตัว 1.6G คันนี้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้าเลยนะ วันนี้นะคะต้องพามาชมในส่วนของภายนอกแล้วก็ภายในของน้องเลยนะคะ เริ่มกันที่ในส่วนของตัวโฉมหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะได้ในส่วนของตัวหน้าโฉมใหม่ปี 2020 แล้วนะคะ ไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daylight ให้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ ซึ่งเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเอง ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กอลอยนะคะ ตัวยางนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้ง4เส้นนะคะ 205/55 R16 นะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวยางปีใหม่แล้วนะคะ ปี 2024 เลยนะ ดอกยางหนาๆเน้นๆเลยนะคะพี่ขาในส่วนของตัวด้านข้างกระจกค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวติดกระจกด้านข้างนะคะ กระจกบานใหญ่ก็จะตัดคาดโครเมียมนะคะ กระจกเดิมแท้จากโตต้าเลยนะคะ ตรงเบ้ามือจับเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวโครเมียม มีปุ่ม keyless ด้วยนะคะ ล็อกรถเปิดรถนะคะพี่ขาเดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูนิดนึง ตัวด้านในนะคะ ตัวด้านข้างประตูนะคะ ก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ตัวด้านข้างหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีทับเลยจ้ะพี่ๆและอีกหนึ่งส่วนสำคัญเลยนะคะ ในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ก็คือการดูเม็ดอาร์คนะคะ วันนี้น้องพาชมทั้ง4บานเลย เม็ดอาร์คเดิมนะคะ เรียงกลมกันแบบนี้เลยนะคะ แกะให้ดูเหมือนกับพี่ๆเข้ามาดูรถเองเลยนะ ขออนุญาตใส่เก็บนิดนึงนะคะพี่จ๋า เปิดให้ดูในส่วนของบานถัดมากันบ้างเลยนะคะ ในส่วนของบานด้านหลังนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพตัวรถนะคะ เดิมสวยๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมด้วยนะคะ ตรวจเจอเรารับซื้อคืน 100% เต็มเลย มาดูบานถัดมากันบ้าง ในส่วนของบานถัดมานะคะเม็ดอาร์คเดิมนะคะ ยังมีให้ดูอยู่เลยเนาะ ของเรานะคะผ่านการตรวจรถมาตรฐานด้วยนะคะ จากบริษัทสากลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัททีเชอร์จากเยอรมันนะคะ หรือว่าบริษัทบูลสเปกชั่นจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมีผลตรวจรถ 5 ดาวให้กับพี่ๆด้วยนะคะ รับประกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ โครงสร้างเดิมโครงสร้างแท้ทั้งคันแน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะ ตรงพวกไฟท้ายต่างๆนะคะ ก็ไม่มีรอยแตกเลยนะคะ สภาพเดิมเลยนะคะพี่จ๋าตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะก็จะตัดคาดโครเมียมนะคะ ตรงโลโก้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มีโลโก้ในส่วนของ Corolla Altis ให้ด้วยนะคะ ตัวด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดจากด้านหลังได้เลยนะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ใหญ่มากนะคะ ใหญ่ไม่พอเนาะน้องยังมีความลึกเข้าไปด้านในอีกนะคะพี่จ๋าตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวยางสแปร์นะคะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะคะตองก็มีให้ครบเลยนะคะ นี่แวะมาดูหัวน็อตด้านข้างนิดนึง หัวน็อตด้านข้างนะคะ ก็ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีทับแต่อย่างใดเลยเนาะนี่นะคะ เราเปิดให้ดูนะคะพี่ๆมั่นใจได้เลยเนาะพวกซีลเดิมต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะ รับประกันเลยนะคะรถของตองไม่เคยติดแก๊สไม่เคยทำแท็กซี่นะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะพี่จ๋าสำหรับลูกค้าที่หาอัลติสอยู่นะคะ อยากได้ไปใช้งานหรือว่าไปวิ่งแก๊ปต่างๆเนาะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้นะคะรองรับ E85 E20 เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูเม็ดอาร์คในส่วนของบานถัดมากันบ้างเลย ตัวนี้นะคะมีล็อกเด็กให้ทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนะคะ ในส่วนของบานถัดมานะคะนี่เลยนะคะ เราแกะให้ดูเหมือนกับพี่ๆมาดูรถเองเลยนะ ลูกค้าบางท่านนะคะ เข้ามาดูรถเองยังไม่แกะขนาดนี้เลยนะ อันนี้เราแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ มั่นใจได้เลยเนาะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดและดูคลิปออนไลน์ไม่สะดวกเข้ามาดูรถจริงนะคะไม่ต้องนะคะ แกะให้พี่ดูเหมือนกับพี่ๆเข้ามาดูรถจริงเลยเนาะและลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาดูรถจริงนะน้องตองมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่และส่งรถให้ถึงบ้านอีกด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของบานที่ 4 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะ มั่นใจหายห่วงได้เลยพี่ ให้ดูแผ่นเพจหน่อย แผ่นเพจเดิมนะคะ รถปี 2019 นะ หัวน็อตด้านข้างไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะพี่ๆจ๋าสวยมากเนาะคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆเลย เดี๋ยวตามต้องไปดูในส่วนของภายในของน้องกันบ้างเลยค่ะ มาในส่วนของด้านในกันบ้างเลยนะคะ อย่างที่ต้องบอกนะตัวนี้นะคะ จะได้ในส่วนของตัวเบาะหนังสี two-tone นะคะ ถ้าเป็นรถปี 2019 โฉมใหม่เนี่ยจะได้เบาะหนังสี two-tone แบบนี้เลยนะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็สามารถติดตั้ง ISOFIX หรือว่าคาร์ซีทเด็กได้นะคะ มีเข็มขัด belt ให้ทุกที่นั่งเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็ไม่มีรอยขาดแต่อย่างใดนะ และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของตัวโฉมใหม่นะคะ จะมีในส่วนของตัวแอร์หลังเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถปรับระดับได้เลย พี่อยากได้ความเย็นเท่าไหร่นะคะ มีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะคะ มีกระเป๋าชิงโชคให้เฉพาะฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะคะ แล้วช่วงเข่าก็คือกว้างเหลือเยอะด้านบนก็เหมือนกันนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันแคบไปแต่อย่างใดเลยนะ เป็นรถที่แบบกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวต้องพาไปดูในส่วนของฝั่งด้านหน้าคนขับกันบ้างเลยเข้ามาในส่วนของฝั่งด้านหน้าคนขับกันบ้างเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะได้ในส่วนของพวงกุญแจรีโมทไป1ดอกนะคะพี่ๆตัวนี้นะคะ พวงมาลัยจะเป็น multifunction นะคะ ปุ่ม push start เนาะคอนโซลนะคะ สีดำจะตัดกับสีเบจนะคะ หน้าจอ pop-up นะคะ มีปุ่มปรับแอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่แก้วให้ 2 ช่องนะคะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม power outlet นะคะ ปุ่มเสียบสาย USB ต่างๆเนาะ ตัวกระจกม่านบังแดดเนี่ยมีกระจกมาให้ด้วย ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งคนขับก็มีนะคะ พวกไฟต่างๆเนาะใช้งานได้ตามปกติเลยฝ้าเพดานไม่มีรอยยันรอยเลอะรอยเจิมเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ถุงลมนิรภัยมีให้ทั้งหมด 7 จุดด้วยกันเลยนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องของน้องกันบ้างเลย มาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องของน้องคันนี้กันบ้างเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะคะกำลังแรงม้าของน้องอยู่ที่ 125 แรงม้านะคะ 6,050 รอบต่อนาทีนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโฉมใหม่ไม่มีฝาครอบเครื่องแล้วนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ จุดแต้มสีเดิมโรงงานยังมีให้ดูอยู่เลย ตรวจเช็คถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รับประกันพวกเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ นานสูงสุดถึง 2 ปี หัวน็อตด้านข้างนะคะ ฝากระโปรงไม่มีรอยคันรอยถอดเลยนะคะ เดี๋ยวต้องให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะพี่จ๋าฝั่งด้านขวาก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ ดูได้เลยเนาะนี่เลยนะคะ แผ่นฝากระโปรง แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมจากโตต้านะคะ และก็แผ่นคำเตือน 5 จุดนะคะ ก็ยังมีให้ดูอยู่ครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแผ่นมอกต่างๆเนาะแม่นอาร์คเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาแต่อย่างใดนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ ก็รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Toyota Altis 1.6G ปี 2019 คันนี้นะคะ หากท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ราคาโคตรคุ้มเลยนะคะ เพียง 508,000 บาทเท่านั้นผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเองนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ มีนาต้องมีรถค่ะกับมัดเมเนเซลนะคะ ส่วนลดมูลค่ามากกว่า 50,000 บาทเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59%ค่ะ และมีขับฟรีให้อีก 90 วันนะคะ และบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้อีกด้วยนะคะ และยังไม่พอค่ะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและขัดเคลือบสีรถใหม่ให้ทั้งคันด้วยสำหรับพี่ๆคนใดที่สนใจนะคะสำหรับน้องออติสคันนี้นะคะ สามารถติดต่อหาน้องตองมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 095 030 4555 ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะน้องตองฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ